สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ ดวงรายปี สองห้าหกสี่ ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับโดยช่องโหราศาสตร์ไทยแบบนวางจักรนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์นะครับแล้วก็ใช้ลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับในช่วงปลายปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ดาวอังคารเดินผิดปกติอยู่ในราศีมีนนะครับทำเอาชาวราศีเมษทั้งหลายเนี่ยเกิดอาการเครียดวิตกกังวล ในช่วง สองถึงสาม เดือนสุดท้ายนะครับของปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานะครับ แต่ในปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับดาวประจำตัวของชาวราศีเมษถือได้ว่าเดินเป็นปกติดีตลอดทั้งปีนะครับ ถือได้ว่าเป็นปีที่ชาวราศีเมษจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ได้อย่างราบรื่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามดาวมฤตยูนั้นก็ยังโคจรอยู่ในราศีเมษตลอดทั้งปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับ มฤตยูนั้นเป็นตัวแทนของความเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ เรามาดูกันในรายละเอียดของเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภแล้วก็สุขภาพของชาวราศีเมษกันว่าการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีเมษนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่หนึ่งเรื่องการเงินนะครับ การเงินของชาวราศีเมษในปี สองห้าหกสี่ นั้นจะมีดาวราหูกุมเรือนการเงินอยู่ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับ ผลของดาวราหูนั้นซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับอันหมายถึงโชคลาภนั้นเมื่อมากุมเรือนการเงินของชาวราศีเมษแล้ว เราสามารถแบ่งเกณฑ์ทั้งดีและเสียในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษได้เป็นสองกลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่ได้เกณฑ์ดีนะครับจากที่ราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะแห่งโชคลาภนะครับ จะเป็นกลุ่มที่มีดาวราหูในพื้นดวงเดิมนั้นให้คุณกับชาวราศีเมษเองนะครับรวมถึงในปี สองห้าหกสี่ นี้ นะครับได้เป็นเกณฑ์ดีนะครับทั้งสีจรมนตรีจรหรือเดชจรนะครับ ชาวราศีเมษกลุ่มนี้จะได้รับผลดีจากดาวราหูนะครับเป็นราหูค้นทรัพย์นะครับและยิ่งหากชาวราศีเมษท่านใดที่มีดาวเสาร์ ในพื้นดวงเดิมดีรวมถึงในทักษาจรปี สองห้าหกสี่ นี้ให้คุณกับเจ้าชะตาด้วยแล้ว ดาวเสาร์จะส่งกำลังตรีโกณกับดาวราหูซึ่งทั้งสองดวงนี้เป็นคู่มิตรใหญ่ นะครับจะส่งผลให้การเงินของชาวราศีเมษในกลุ่มนี้ได้รับผลประโยชน์จากการเงินตลอดทั้งปี สองห้าหกสี่ เลยทีเดียวนะครับ การเงินจะเกิดความคล่องตัวหมุนเงินได้ราบรื่นขึ้นนะครับถือว่าเป็นปีที่สดใสของชาวราศีเมษที่ได้เกณฑ์ ดีจากการที่ราหูค้นทรัพย์ในเรือนการเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูในกลุ่มของชาวราศีเมษที่ได้รับเกณฑ์เสียนะครับ ชาวราศีเมษที่ได้รับเกณฑ์เสียจากดาวราหูในพื้นดวงเดิม หรือดาวราหูในปี สองห้าหกสี่ นี้ส่งผลเสียต่อดวงชะตา ชาวราศีเมษกลุ่มนี้จะเจอกับสภาวะราหูลวงทรัพย์นะครับจะประสบปัญหากับการเงินติดขัดนะครับรายจ่ายมากผิดปกติ บางท่านถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินนะครับควรต้องใช้ความระมัดระวังวางแผนรับมือในเรื่องการเงินในปีสองห้าหกสี่นี้ให้ดีนะครับ ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับวางแผนประหยัดนะครับ ทีนี้การที่ท่านจะทราบได้ว่าราหูในพื้นดวงเดิมนั้นได้เกณฑ์ดีหรือเกณฑ์เสียในปีนี้นั้นนะครับ แนะนำให้ท่านตรวจดวงชะตาหรือพื้นดวงของท่านกับโหรส่วนตัวของท่านเองนะครับ ถัดมาเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องการงานนะครับในช่วงต้นปีสองห้าหกสี่ ดาวประจำตัวของราศีเมษคือดาวอังคารอยู่ในราศีเมษนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีหกสามถึงยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหกสี่ ความมั่นใจของชาวราศีเมษจะกลับคืนมาอีกครั้งนะครับอันเนื่องจากดาวประจำตัวนั้นได้มาตรฐานกำลังสูงสุดเป็นเกษตราธิบดี อีกทั้งในเรือนการงานของชาวราศีเมษนะครับยังมีดาวพฤหัสจรอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกสี่ ในช่วงสามเดือนแรกของปี ชาวราศีเมษยังคงมีพลังที่จะต่อสู้ในเรื่องการงานได้ดีนะครับดาวเสาร์เจ้าเรือนการงานของชาวราศีเมษนั้น จรอยู่ในบ้านเดิมคือราศีมังกรตั้งแต่ปลายปีสองห้าหกสามที่ผ่านมา อิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานของชาวราศีเมษนั้นจะส่งผลกระทบในเรื่องของ ชาวราศีเมษดังนี้นะครับหนึ่งกลุ่มที่ได้เกณฑ์ดีจากดาวเสาร์ อันเนื่องจากพื้นดวงเดิมนะครับดาวเสาร์ให้คุณกับชาวราศีเมษกลุ่มนี้ การที่เสาจรที่ราศีมังกรนั้นให้มาตรฐานสูงสุดเป็นเกษตราธิบดีนั้น ชาวราศีเมษกลุ่มนี้จะได้รับผลดีในเรื่องของการงานนะครับการงานของชาวราศีเมษในช่วงต้นปีนั้นจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้การงานของชาวราศีเมษนั้นอยู่ในเกณฑ์ราบรื่นมั่นคงนะครับท่านที่อยู่ในวัยเรียน นะครับมีเกณฑ์ดีที่จะสอบเข้าเรียนต่อได้ในปีสองห้าหกสี่นี้นะครับ ส่วนกลุ่มที่สองนะครับคือกลุ่มที่ได้เกณฑ์เสียจากดาวเสาร์อันเนื่องจากพื้นดวงเดิมของดาวเสาร์นั้นให้โทษกับเจ้าชะตาเองหรือบางท่านดาวเสาร์ในปีสองห้าหกสี่นี้ให้โทษกับดวงชะตา ชาวราศีเมษกลุ่มนี้จะประสบปัญหากับเรื่องการงานการเรียนนะครับชาวราศีเมษบางท่านมีเกณฑ์ออกจากงานหรือเปลี่ยนงานใหม่ก็เป็นได้ เกณฑ์เสียจากดาวเสาร์นั้นจะส่งผลกระทบในเรื่องของญาติผู้ใหญ่บ้านที่ดินหรือรถยนต์ของท่านอีกด้วยนะครับอันเนื่องจากว่าดาวเสาร์นั้นเล็งใส่ในราศีกรกฎนั่นเอง ชาวราศีเมษในกลุ่มนี้ต้องระวังผลกระทบในเรื่องงานให้มากในปีสองห้าหกสี่นี้นะครับเพราะจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ทั้งในเรื่องของ งานแล้วก็มีการเงินนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านซึ่งต้องดูแลให้ดีด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงเกณฑ์อุบัติเหตุจากรถยนต์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องเฝ้าระวัง ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีเมษคือดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งภาพรวมในปีสองห้าหกสี่นี้ ดาวศุกร์เดินเป็นปกตินะครับเป็นจังหวะจากโคน ดังนั้น ภาพรวมในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษในปีหกสี่ถือว่าราบรื่นดีกว่าในปีสองห้าหกสามนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูที่อยู่ในราศีเมษปัจจุบันนี้เนี่ยยังคงส่งผลต่อเรื่องความรักของชาวราศีเมษด้วยนะครับ ช่วงที่ราศีเมษ ควรจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความรักก็คือในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับและเดือนกรกฎาคมนะครับ เพราะจะเป็นช่วงเดือนที่ดาวเสาร์ทำมุมกับดาวศุกร์อันเป็นเจ้าเรือน ความรักของชาวราศีเมษนั่นเองนะครับ ในเรื่องถัดมาเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องโชคลาภ ในปีสองห้าหกสี่นี้ นะครับเนื่องจากว่าดาวประจำตัวคือดาวอังคารของชาวราศีเมษเดินเป็นปกติตลอดทั้งปี ทางด้านสุขภาพหรืออุบัติเหตุนั้นให้ระมัดระวังในช่วงกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เพราะจะเป็นช่วงที่ดาวอังคารทำมุมกับดาวอาทิตย์และดาวเสาร์ ส่วนในเรื่องของ โชคลาภ ในปีสองห้าหกสี่นี้หลังจากยี่สิบเก้ามีนาคมหกสี่เป็นต้นไปนะครับดาวพฤหัส จะจรเข้าอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับอันหมายถึงโชคลาภของชาวราศีเมษนะครับ โชคของชาวราศีเมษในปีนี้จะมาในรูปแบบของความเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับหรือถ้าเป็นคนทำงาน ก็จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงการทำงานของท่านเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหากท่านใดชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับซึ่งทางช่องโหราศาสตร์ไทยแบบนวางจักรนั้นก็จะออกเป็นคลิปรายเดือนนะครับในเดือนถัดไปเป็นการเจาะรายละเอียดของชาวราศีเมษนะครับ ท่านใดที่ต้องการ ติดต่อดูดวงเป็นส่วนตัวนะครับแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า เจ็ด สอง สอง หก เก้า เพื่อนัดหมายเวลาในการดูดวงนะครับหรือท่านใดที่ต้องการติดต่อทาง Facebook นะครับ ให้พิมพ์เข้าไปที่ โหราศาสตร์ไทยแบบนวางจักรนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ